สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินเที่ยวง่ายๆสไตล์อีสานนะคะ วันนี้นะคะ เราได้ปลามานะคะ เราจะมาทำเมนูลาบปลากับต้มปลานะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราก็จะมาหั่นเนื้อปลากันก่อนนะคะ แยกเนื้อปลาเป็น2ส่วนนะคะ แบ่งไว้ลาบแล้วก็แบ่งไว้ต้มด้วยนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเนื้อปลานะคะ มาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อมาเรามาทำน้ำยำกันต่อนะคะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ ผงชูรส แล้วก็ตามด้วยพริกผงนะคะ น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาวด้วยนะคะ ต่อมาก็คนให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลวกเนื้อปลากันนะคะ ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดไม่ให้เนื้อปลาคาวนะคะ ต้มน้ำให้เดือดแล้วนำเนื้อปลาลงไปลวกนะคะ พอเนื้อปลาเริ่มสุกเรามาทำลาบปลากันเลยนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ตามด้วยต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ เพื่อความหอม คลุกเคล้าเบาๆนะคะ เพื่อให้เนื้อปลาไม่แตกแล้วก็ไม่เละด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วจัดใส่จานได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำต้มปลากันนะคะ ปรุงรสในน้ำซุปเลยนะคะ แล้วค่อยเอาเนื้อปลาตามทีหลังนะคะ ต่อมาเราจะมาหั่นผักไว้ใส่ต้มปลากันนะคะ ตอนนี้ต้มปลาของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูอาหารวันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานนะคะ ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆนะคะ เรามาชิมลาบปลากันก่อนนะคะ ต่อมาเรามาชิมต้มปลากันดูนะคะว่าจะอร่อยแซ่บขนาดไหนนะคะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ